เปิดน้ำ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามวูดบอลเขตห้ามล่าหนองเล็งทรายครับ กิจกรรม Sport Day ของเราวันนี้มีผู้เข้าชิงเยอะแยะมากมายหลังจากที่ พุธที่แล้วเรามีการชิงเสื้อไปหนึ่งตัวนะไม่ได้บันทึกภาพไว้วันนี้ <laughs> เราจะมาดูครับแชมป์ประจำสัปดาห์ Sport Day เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองทรายจะเป็นใคร อ่ะ กติกาฟังกติกาก่อนนะครับ วันนี้ อันนี้ร้องอยู่นะอ่าเยี่ยมเยี่ยมเริ่มเตี้ย
ลองอยู่
อ่าเดี๋ยวเราจะชี้แจงกติกาก่อนนะครับ ในการตีนะครับเราจะมีทั้งหมดหกสนามนะครับเดี๋ยวเราจะแนะนำสนามให้ท่านผู้ชมได้รู้จักด้วยว่าสนามเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายสภาพสนามเป็นยังไงนะตอนนี้นะ
ร้องก่อนร้องร้อง
ในการตีนะครับผู้ชายทั้งหมดนะครับผมมีโควต้าให้เจ็ดครั้งต่อหนึ่งสนามถ้าใครทำได้ ภายในเจ็ดครั้งตีเข้าประตูหรือเข้าเกตเก็บคะแนนสนามนั้นได้หนึ่งแต้ม และผู้หญิงนะครับมี พี่ปุ่นกับป้าเล็กนะฮะถ้าตีไม่เกินสิบนะครับถ้าเข้าประตูเก็บหนึ่งแต้มได้เช่นกัน และทุกคนนะครับห้ามตีออกนอกเส้นสนามถ้าสนามไหนตีออกสนามนั้นอดเก็บแต้มเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม อ่าพร้อมยังครับ อ่า ทุกคนก่อนตีก่อนเสิร์ฟแนะนำตัวก่อนแล้วตีครับ
อ่าผมเสียโชคกัลยาครับชื่อเล่นชื่อไอ้นะครับ
อ่าน้องไอ้ครับอ่าเซิร์ฟเป็นคนแรกนะครับผมครั้งที่หนึ่ง
บอกไปก่อน
อ่า
บอกไปก่อน
ไปเจ้า
โอ้ยังได้กวดกล่องใบไม้ออกเนี่ยเป็นยังเป็นถือว่าเป็นอุปสรรคสนาม
เอาแชมป์เก่าออก
อ่าครับนี่คือแชมป์เก่าครับ
ครับผมเอกลักษณ์เขาน้อยครับบัตรครับ
อ่าน้องบัตรนะครับ พุทธแล้วได้เสื้อไปนะวันนี้รางวัลก็เป็นเสื้อแหมหนึ่งตัวนะครับผม
อะไรเจ้าเดี๋ยวป้าตัวหลัง
ครับผมประวินชัยฐานชื่อเคนครับ
อ่าเคนครับผมอ่า นี่เป็นสนามแรกของเฮานะครับ อ่า
ถ้ามันจนแล้วออกเลยเหรอ
อ่าก็ซวยไปแล้วครับ
ต้องรีบไปนะเดี๋ยวจะไปยิงจนเปิด
สวัสดีครับ ดุยครับสลาวุฒิสกุณาครับ
อ่าดุยแหมน้อยต้องตั้งฉายากันแล้วเด้อ
ต้องรีบไปแล้วชอบยิงจนคนโน้นคนนี้
อ่าเดี๋ยวแหมน้อยเขาจะมีฉายาของแต่ละคนแล้วครับ
น่ามันจะแม่จะนั่นน่ะ สวัสดีเจ้าครูปุณเจ้า
ครูปุณนะครับนี่โควต้าสิบครั้งนะฮะ นี่ <laughs> รอบครอบกันหมดเลยทีเดียว
โอ้เขาตีให้ละ
เดี๋ยวกันนะหวัดดีเจ้าป้าเล็กเจ้า
ป้าเล็กนะครับ
ป้าของทุกๆคน
ครับนี่ในสนามนี่นี่ความเมตตาจะบะมีแล้วนะครับ <laughs> แต่ละคนนี่ ฝีมือล้วนๆเลยนะครับนี่
โอ้โอ้
โอ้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 ไอ
เอาหัวหน้าไป
ครับผมเกษม
อ่าพี่เสมครับผม
พี่เสมครับ
นี่ บอกไว้ก่อนนะครับว่านักฟุตบอลโอ้ ประเดิมคนแรกเลยนะครับโอ้ต้องล้อสนามหน้านะครับ
ครับผมนิวัฒน์ครับจะออกแล้วนะ
อ่า
เป็นกำลังใจครับ
จะจะออก จะพังออกไปไหนนะครับ จะออกแล้วนะ จะออกแล้วนะ ออกแต่ อ่าแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับ นายอติวิทย์ ทับทิมเทศครับ ชื่อเล่นชื่อเวฟครับ
อ่าน้องเวฟนะครับนี่เด็กปันเฮานะครับ ส่งประกวดตัวนะฮะ เอาละครับมาได้อยู่ได้อยู่
สำหรับผมที่วัดปิดใจจื่อเล่นจื่อพีทครับ
อ่าน้องพีทครับ <coughs> สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็เป็น วัน สบายๆของสมาชิกนะที่เข้ามาร่วมกันนะฮะทุกวันพุธเขาจะมีกิจกรรม อ่าไข่ที่อยู่ ไก่สุดเล่นก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบังลูกนะ อ่าครั้งที่สองอ่า เขาเขาจะใจวิธีนี้เอาเนาะไข่อยู่ไก่สุดไข่ดูตรงหน้าเล่นก่อน
ลูกศิษย์ครูไซแล้วออก
อ้าวออกแล้วสองคน เอาละครับ
วันนี้เรายังจะได้เนี่ยออกก็
อ่าอันนี้เอาลูกนี้ออกก่อน
ออกก็
อ่า
อันนี้เราทำตัวถูก
บัดนี้ตื่นเต้น
เอาตัวอย่างได้เลยกี้นะ
นี่ครั้งที่สองนะครับ
เอาเอาเหรอ
เออมา อ่าไปเลยก่อนเลยครับ ครั้งที่สอง อ่าอ่า ผิดครั้งที่สอง สนามแรกนี่มอบตัวไปแล้วสองคนนะฮะ คนที่สามก็ เอ้ย อ่าไอ้ ครั้งที่สอง อันนี้เป็นสนามแรกนะฮะ อนาคตของเขาจะมีปรับปรุงสนามไปเรื่อยๆนะครับ พื้นสนามจะให้เรียบ นี่อุปสรรคสนาม นี่ กวาดใบไม้ ทิ้งไว้ฮะไม่ได้เก็บนะฮะเอ้ย
เอาใจเย็น
อ่าสองต่อไปครั้งที่สามอ่าไปเล็กก่อนเลยครับผม
เอาใจเย็น
ต้องเอาลอดตังใด
ให้โก้งไปทางใดบดี
อ้าวซอเอาหอมมาคนเดียวนะครับ
ห้ามออกนะ
สามสี่ห้าหกกำ
เยี่ยม
โอ้โหขึ้นไปอยู่บนนั้นอยู่เนาะ
อ่า พีทมา
ว่า
อ่าพีทข้างที่สาม มอบตัวไปหมดคนแล้ว <laughs> มอบตัวไปหมดคนแล้ว <laughs> เอาแล้วครับ เข็นครับครั้งที่สาม
มอบตัว
เออ
ถ้าชนถ้าชน
อ้าวดุย นะฮะ
ถ้าชนรักเนี่ย
บออกครับ
มันมันออกไปแล้วครับตะกี้มันเด้งเข้ามาอ่ะ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าชนปูนเนี่ย
อ่าบออกครับบออกยังอยู่ในเส้นอยู่ครับ มือไม่อ่อนเลยทีเดียว
ไม่คิดเหมือนป้าเลยป้าจะเอาแถว
เขาเกิดเขาเกิดว่าเขาได้แข่งกับไผ่เนาะถึงวันนี้
อืมแข่งตัวเอง
เขาขอให้เขาเจ็ดตัวกำ
อ่าแม่นแม่นต้องวางแผน <laughs> หมด ออกออกไปหนึ่งคนแล้วครับ
คู่แข่งออกอ่ะเขาต้องใจเย็นไว้เอาซิปหนึ่ง
สี่แล้ว
เฮ
ก่อน้
ยขอเจ็ดกำขอได้
อ่า
เอาซิปหนึ่งก่อนห้ามต้องฟัง นี่ห้ามต้องฟัง
อ้าว
ไปเลยกับมากะ
เลขไป
อ่าต่อไปครั้งที่สี่ครับ
ห้ามต้องฟัง
อ่าโหนี่ผู้นำไงนี่ นี่ป้าเล็กนี่ผู้นำเลยเนี่ย
สี่ห้าหก
ว้ายอย่าไล่อย่าไล่
นี่สี่มาเพ่ละโอ้โหเยี่ยมเลย
สีละสีละสีละ
ครั้งที่สี่โอ้โห
นี่ซ้ำงามกับป้าเล็กก่อน
อ่าไอ้มา สี่
อ่าตัดคู่แข่งไปอีกหนึ่ง
กูมดกูแข่งไปหนึ่งแล้วอ้ามาด้วยมา ครั้งที่
สี่ ก็
ด้วยครั้งที่นี่
ครั้งที่สี่เต่ากันอ่ะ
สี่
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 อ่า
สมาธิมดีได้คุยโทรศัพท์แล้วสมาธิมดี ต่อไปครั้งที่ห้าอ่า เข็นกัน อ๋อห้าหกเจ็ดมีโอกาสแถมสามครั้ง ห้า เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว หก เจ็ดโอเคได้หนึ่งแต้ม ได้หนึ่งแต้ม ไปเลยครับโอ้ โอ้ สุดยอดจำสี่
เสีย
สี่
ไม่น่าเชื่อ
อ่าไปปูนข้างที่ ข้างที่ตัวไหนนะครับ
ข้าที่หก
หกอ่ามาเหลี่ยมสี่ข้าง
ใจเย็นเย็น
เจ็ด
เจ็ด
แปด
โอ้สวยเลย
สวยเลย มันแค่สนามละแต้มเนาะ
เก้าโอเค สนามนี่มีสามคนที่ได้แต้มนะครับ อ่า ปลาเล็กขึ้นก่อนเลยครับไข่ที่ได้แต้มขึ้นก่อน อันนี้จะเป็นสนามที่สองครับ นี่ ครับ พระอาจารย์นันแก้ว
นามสกุล
เอามาหูจัก จำมาได้
ไปจากไหนนี่
เออก็ทำทำด้วยทำด้วย
ได้หนึ่งแต้มละตุ้นมาก่อน
ได้แต้มแล้วเอ๊ะ
อ้าวครับสนามสองครับ
แปดก็ได้ไปเข้าอ่ะ แบบใจเย็นอ่ะ
โอเคหนึ่งอ่ะคนต่อไปครับคนที่ได้แต้มขึ้นก่อนเลย
ก่อนอ่ะอันนี้ได้แต้มหลังสุด
เห็นได้แต้มกะ
ได้คนเดียว
แม่เออบรรณา
มีสามคนนะได้แต้มนะ
พอแล้วผมออยงื้อผมติดแล้วผมได้แล้ว
เออ
ออกเด้อตัว
อ่ามา
กำก่อนกัวอย่างนี้
เจ็ดกำก่อน
เจ็ดกำสิบกำ อันนี้เวียงบะจ่างเถอะยังไม่ได้เฮียงเตือ
สิบกำก่อนค่อยๆไปกะ
เวียงบะจ่างนะ
โอ้ไปออกเดี๋ยวเด้อ
ใจห้อนกับเยี่ยกันนี่ไอ้
สิบกำก่อน เวียงแล้วมันออกแล้วไม่ยากเวียง
โอ้ยแหงดีนะคนนี้ แหงดีนะคนนี้นะ ตีสนามละกำมันนะ เอาเว้มา
เร็วแรงแค่เหลือเฟือเนาะ
โอ้ เก่งเกินไป อ่าพิษแล้ว แกได้ให้เพื่อนหน่อย โอ้ย สายคนขวาคนตายเด็กปันกู มาใจแล้วพี่มาใจแล้ว
เอ้วันนี้ไปกินอย่างมาพี่
เอาแล้วครับ ตอนนี้สละซิดไปแล้วสามนะฮะสนามนี้ นี่เพราะแต่ละคนนี่กำลังฮัดเล่นกันถึงนั่นนะครับผม
เออแทนจะไปกี่เบะ
ไอ้ยามา อ่าลูกไข่อยู่ตั้ง ลูกไข่อยู่ไก่สุดอยู่ตั้งหน้าไปก่อนครั้งที่สองไอ้ อ่ามันเกิดกันออกก่อนเลยระวังไว้ติดเดิมเด้อ
ไปเลยหลุมไปเลยหลุมเส้นไปเลย
อ่า ต่อไปครับพี่เซมครับ
เนี่ยจะได้วะไปมาอยู่ทางนั้นวะ
<laughs> หยิบมาวางกะ
เออเอามันลงในม่องเลย
อ้าวมาครั้งที่สองมาเคน
ยายา
อ้าว ไปเลยครับครั้งที่สอง
เขาเยอะสามสนามสุดท้ายนะ
โอ้บัดธรรมดาเด้อ ว้าว รายการรายการ อ่าใครดูมา ครั้งที่สอง
ปีกอะ
เอ้ยยังอยู่
แกหันหันลิงหันสูงอ่ะ
อ่าต่อไป อ่าลุงนะครับไปเลยไปเลยครับครั้งที่สามครับ สาม โอ้มาดีมาดีโอ้สุดยอดสุดยอดไอ้ยา
นี่มามือขึ้น
นั่นแน่ออกกล้องนี่แม่นนอน
เออบุญมันได้ออกกล้องเลย
เออ
ออกกล้องมาได้นะ
นั่นนะกะ พอกล้องมานี่แม่นเลยเนาะโอ้โหปลาเล็กสุดยอดเลย
สวยมาก
ลงโมงอ่ะ ครั้งที่สาม
มอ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 ไปดี จำได้ไหมวะ
ยังมาลงหลุมมั้ยเนี่ย จี้ไอ้จี้ตีสามแล้วอ่ะ
มีกับมดแดงด้วย หลุมนั่นน่ะ
โอ้ยแหงไปจ้าพอดี
แหงไปจับพอดี เอ้ย
ไปกันไป
สามอ่าครั้งที่สามครับสองคนครับ เออนั่นแหละเวทกวยออกเลย
มันจะเนี่ยลูกบอลเปีย
ลูกโทษ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวป้าคนเดียว
เราป้ากันน่ะฝั่งไปเตี้ย
อ่าไปเลยครับครั้งที่สี่ครับ เอาเด้อจบสี่จบสี่แห่มสนามหนึ่งนี่สุดยอดเด้อ
กันเขายังตันเตี้ยพูดถึง
แน่เลยนะนั่นนะ เขาเห็นมาแน่เดี๋ยว
นั่นโอ้สุดยอด เอ้ยหัวใจเล่นๆแล้วเด้อเก่าหัวเลย จบสี่แล้วเด้อ
นั่งท่าแล้วเนอะ
นั่งท่าแล้วโอ้ อ่าสี่ดูอีกครั้งที่สี่ เอาอ่า
มันจะได้บ่เดี๋ยวดิ
บัตรครั้งที่สี่
ขึ้นบนกำกะ
ฮะ
ตีขึ้นนั่นกำเมื่อมากะ
ตีมาตั้งหน้านี่
อ่าไอ้ครั้งที่สี่
มาบังเขาเห็นเนาะ
เอามา
รอแป๊บน้อยกัน
ห้าขึ้นนี้เนาะ
เออ
หกขึ้นนี้เนาะ
อ่า
แชทบ่ไอ้บ่
มาก่อนเลยครับพี่เสมครับครั้งที่สี่ครับ
พอได้
โอ้ เฮ้ยอ่ะ มาจอมน้อยนะ
อีกา
กูปูนครั้งที่สี่ครับ
มาออกมาออก
เอาละ
โอ้ย
อ่า
ท่ายากเขาท่ายาก
อ่าดูมา
เขาท่ายากใช่ไหม อันนี้ห้ากะ ห้า
อ่าดีดูจบหกเลย
อุตส่าห์จะมาเอาหน้าป้อม
อ่าจบหกได้หนึ่งแต้มอ่าเคนครั้งที่ห้า
ก็ไปจะตีแห้งนะ
ครั้งที่หกต่อเลย
มันลงลิงไหม
ผีสองแต้มแล้ว
อ่าหกได้หนึ่งแต้ม <laughs> อ่า
เหลือสองคนแล้วเนาะปีจะได้สองแต้ม
เพื่อความชัวร์ไอ้เนี่ยให้สืบหน่อยนะอ่าครั้งที่หก
กี้อยู่ไหนก็นี่อ่ะ
อ่าหก
เนี่ยเฮ้ย
นะได้หนึ่งแต้มให้ <laughs> เฮ้ย
สองสามกำกัน
ยิงเลยวะ
ครั้งที่ห้า
มาจอหน้าจะมองนะ
ยิงเลย
โซฟาเอาเลย
ไอ้ยาจบห้านะ พี่เสมครั้งที่ห้าครับ
ยังแค่น้อยไม่รอเมือนมาตายตอนจบ
ห้ามเกิดแปดนะ
หก อ่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดโอเคได้หนึ่งแต้ม อ่า มีใครได้หนึ่งแต้มของยกมือครับ
หนึ่งแต้ม
โอเคใครได้
มีสองแต้มมีสองคน
สองแต้มมีสองคนแล้วครับอ่าป้าเล็กครับ เคน อ่าป้าเล็กขึ้นก่อนครับ
สองแต้มก่อน
เอาเล่นพ่นเลยเนาะ
อืมเอาตัวไหนพูดหน่อยเอาเอาก้นรถ
หนึ่งเดียวคนนี้ละ
คุณป้านี่แหละคุณป้ามหาภัยนี่แหละ
โอ้
มันเจ๊แอปตกมาตายตอนจบนะ
ตายน่ะ
เอ้ย โอ้มากระดวงเว้ยฝีมือกระดวงคู่กันเลยวะนี่
น่ะ
ไปก็ได้แต้มเดียวละ
นี่แต้มเดียวแล้วเนาะ
ถ้าสูงแต้มแล้วสูงแต้มไปรู้เนาะ
สุนแต้มไม่รู้เนาะใครมีหนึ่งแต้มขึ้นมาเด้อ
มันยังอัดมันยังมีอัน
จะได้นะหัว
แรงดีลงไปนะแก
เกือบถูกฉีดนี่มา
มาแล้ว
ได้เห็นแต้มเดียวแต้มแล้ว
เป็นหยังมีตึงหกแต้มกัน ค่อยๆเก็บไป
นี่ออกนะ แบก
<laughs> ลบเอาเด้อ
แบกไว้ก่อน
ดอก
ออกคุณละ
โอ้ เวฟกับพีทนี่ล่วงท้ายนี่มาใจแล้วนะ <laughs> เสียจื้อนะ
เสียชื่อครู
เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
มีสองแกนี่สุดเลยนะ
คนนี้เป็นแหงดีเนาะ
ท่าสวย
นี่ถ้าสวยผมใส่กับขวาแล้วนี่ เออ <laughs> พี่ ใจเย็นๆ เอาเว็บแก้มือหน่อย
แกหน้านี่
มาแล้วเว้ยมาอ้าว สวยไป อ่าลุกหน้าไปก่อนครับ
อ่ะสองเนาะแม่คือเขาได้มาได้สองเลยกัน
เอาไอ้มานั่งลาวแล้ว
ออกครับ ไม่ครับ
สนามนี้เล่นมวนล่ะ
ได้แต้มเดียวอ่ะ
สอง สองครับ
ต้องจับคนเดียว
ปอเถอะอีปอ ขอบคุณขออยู่ สามสี่สี่ครับปอ สองไป
งาม งามงัว
อ่า
ตอก
ตอกเหรอ เขียนหน้าเขียนตาพวกเนาะ
นี่ดูมือวางอันดับหนึ่ง โอ้
เอออ้าวกอบกูเอกราชให้เจ้าคนละสองสองคนนะ
<laughs> ถ้าเพิ่นว่าเพิ่นถามว่าเฮียนกับไผ่มาไม่ได้บอกว่าเฮียนกับครู่นะ
อ้าว แกนแดง
เอามาแกนแดงมาก่อนเลย
แดงรถบัสไป สาม
สาม
มาบุญออกมาออกมาออกออกออก
ยังอยู่
ดีกับลูกดี
อ่าแกนขาวครับแกนขาว
ขาว
อ่าครั้งที่สาม
เขาคนร้ายกันเนาะเฮ้ย มีเข้าของเขาเข้าได้ไหนนะเนาะ
ยิงเลย
เขาสบายเลยเนาะอ้อมเลยนะเออผมมาเข้าแล้วอันเออไทเกอร์วูดคิดได้ครับนั่นอ้อมไปเลยนั่นนะ
โอ้ยพี่สวยมาก
อ่า อ่า เข้าท่าเข้าท่าอยู่
มันต้องขนาดนั้นเอาหมองน้องพีชนั่นน่ะหม้อดิ
แล่
เออ ซอได้สูงตั้มอยู่อ่ะ
ใส่โค้ง
ใจเย็นหน่อย
แต่แต่แกจากใส่โค้งไว้นะ
ใช่ใช่ใช่
งานลดพลังนะครับ
ลดแล้ว แกเล่งแห้งแล้วมาพลังอ่ะ
ไอ้ยินดีนะกะพลังยังเหลือเฟือนะ
อ่า
ข้างดีอย่างก็
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามยังมีเวลาเยอะแยะ
เอาไปก่อยแล้ว
ไปก่อย
ก่อย
นี่ขนาดก่อยนะ
อ่า ปลาเล็กครับครั้งที่สาม
ไอ้ ชอบนี่นะอ๋อยกล้อข้ามเนี่ย ต้องพิสูจน์นะ
อ่า โอเคปลาเล็กครั้งที่สามเอ้ยพี่ปุณมาแล้วเอา <coughs> พิษครั้งที่สี่
แต้มเตรียมเตรียมก้าก็เล่นก็เลย
แต่หรอ
แกตีกำเข้าตีกำเข้า
อ่าเก็บไปหนึ่งแต้ม
เอาไปเอา
บัต ครั้งที่สี่ อ่าครั้งที่ห้า
ถ้าเข้านี่อายเหมือนขนาดไหนนะ
เนี่ยได้ไปหนึ่งแต้มครับ
ได้เลยสอบละ
ปลาเล็กครั้งที่สี่ครับ
ให้กันเลยนะ
โอ้โห กล้าจะจบสี่แล้วเนี่ย โอ้ มีโอกาสตั้งสิบนะครับ
ตะกี้นี่มัน ไก่เลยนี่มันยังเข้า
แหละ
ตอนที่
มันมีความมั่นใจแล้วครับ
แม่น
มันนึกเหิม
ไม่ใช่ตอนที่ฝึกคนเดียว
แหละโอ้พลาดไปน้อยเดียวผมได้ครับเป็นยังครับ
ไม่เป็นไร
ยังได้สองแต้มอยู่
ออกแค่มะ
เรียบร้อย
การเลยให้ดี
เราต้องลอง
สี่ อ่าต่อไปครั้งที่ห้า
จบ
ได้สอง
เกมนี้นี่ต้องแข่งกับตัวเองนะครับ นี่ ได้หนึ่งแต้ม ครั้งที่สี่ อ่า
ที่ห้าต่อเลย
ครั้งที่ห้า
เอากาเขียนจัง
เข้าไอ้แบบนี้นะ
มาอายมาอาย ตอนนี้ยังออกเพ่นะ
ใครไอ้ก็ตาม
ครั้งที่หก
เจ็ดแล้วนะ จบ
แต้มนี่น้ำมูล
อ่าคูณกัน
โอ้ย
ปวดหัวแล้ว เอาอย่าเอาน้ำมูอ่ะ ได้สองแต้มแต่
อ่าต่อไปครั้งที่หก อำกำครับเจ็ดอ่าได้หนึ่งแต้มครับ
ได้แต้ม
อ่าเดี๋ยวผ่านแต้มก่อนก่อนขึ้นมา
ก่อนขันแต้มก่อน
ใคร
ได้สอง
ใครได้สองแต้มยกมือขึ้น มีมันมีคนได้มีสามไหมมั้งก็ โอเค
เอาสาม
อ่า
เนี่ยมาได้
สองแต้ม คนสองแต้มขึ้นก่อนครับผมอ่าเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับผม
เอาไปเล็กเนาะ